ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะจ๊ะ ขอบคุณจ้า
ของลงมาวันนี้มาดูกันสดสดร้อนๆจากญี่ปุ่นอันดับแรกคาเมนไรเดอร์คูกะเซ็ตมีมอเตอร์ไซค์โกรัมชุดเกราะโกรัมพระเอกขับมอเตอร์ไซค์มีมือถือที่คอยติดต่อกับคุณตำรวจดูด้านหลังจับจับเลยใหม่เลยนะสวยๆเลย 2,800
ของใหญ่เลยเหรอ
ครับก็อดซิลล่าชุดยางเดินได้ตัวใหญ่ใหญ่ถึง 35 เซนติเมตรอยู่ในภาคก็อดซิลล่า vs Mecha Godzilla เปิดให้ดูเลยดีกว่าอ่ะด้านในนะครับนี่รถต่อต้านก็อดซิลล่านะครับเฮ้ยฉันว่ารถอันนี้คือรีโมทบังคับก็อดซิลล่า
อ๋อมีปุ่ม
ใช่นี่ บังคับได้ครับ
โอ้
นี่ ใหญ่ใหญ่เท่านี้ใหญ่เท่านี้
อันนี้ค่ายอะไรพี่บันได
บันไดครับนี่นิ่มๆเห็นไหมยางนี่นิ่มๆเลย
สภาพนิ่งมาก
นิ่งมาก หมดนี่ 5,500 ข้ามภพข้ามชาติกันมาเลยทีเดียวกล่องนี้ Made in Japan 1993 32 ปีกิ๊บกิ๊บเลยนะเราตามหาความทรงจำของคุณน่ะใส่กล่องส่งให้ถึงบ้านทำความสะอาดให้เรียบร้อยต่อมาอุลตร้าแมนคลอตนึกถึงคลอตมิดแต่นี่คือชุดคลอตของอุลตร้าแมนอันนี้เป็นคุณฮายาตะใช่ไหมแล้วก็ใส่หมวกคุณฮายาตะได้ถอดหมวกคุณฮายาตะเอาชุดอุลตร้าแมนมาใส่ก็ได้แล้วมันจะมี object ก็คือเป็นยานของหน่วยวิทยะเอายานมาขับได้นี่หรือจะโผล่มาแต่หัวอย่างนี้ก็น่ารักดี แยกก็ได้อยู่ด้วยกันก็ได้เขาได้รับแรงบันดาลใจจากเซนเซย่าไอชุดพวกชุดคลอตประมาณอย่างเงี้ยและเขาก็เลยออกแบรนด์ออกมาน่ารักน่ารักมีทั้งกันดั้มอุลตร้าแมนไอ้มดแดงแต่ผมมาต้องการสภาพดีๆกริบๆให้ท่านผู้ชมได้เสพกัน
หนูเห็นมุมขวาเขียนโนหนึ่งมันมีกี่โนเนี่ยพี่
มีหลายโน
หรอ
มีหลายโนเอาเฉพาะกันดั้มอ่ะก็มีไม่ต่ำกว่า4กล่องแต่ไอ้มดแดงอุลตร้าแมนเนี่ยมีแค่อย่างละหนึ่งยังไม่เคยเห็นตัวอื่นนะแล้วก็มีนี่มีอุลตร้าแมนจิ๋วอุลตร้าแมนเวอร์ชันอนิเมะน่ารักน่ารักกับบาวตัน
บาตันมีชุดคดด้วยเหรอครับ
มีก็คืออุลตร้าแมนนี่แหละแปลงร่างเป็นบาวตัน เอามาสวม 1,989 นะพี่เบสปีหนึ่ง
โอ้ก็35 36 ปี
36 ปีคุณดูโฟมเนี่ย
ยังขาวโอ้โห
คุณฮายาตะเป็นเหล็กนะสมัยนั้นเหล็กนะ Color Timer ยังไม่ได้ถูกแกะออกมาจากแพ็คเลยนะนี่มาเสียบตรงนี้ได้หมวกคนเกาะเกิดครบยานครบกล่องนี้เนียบๆอย่างนี้ 4,900 ย้อนกลับไปสมัยเซ็นทรัลลาดพร้าวชั้นใต้ดินยังเฟื่องฟูผมเคยเห็นกล่องนี้เดอะมอลล์งามวงวานสมัยที่มีป้ายแบ็คโนดัลตัวเท่าตึกผมเคยเห็นกล่องนี้
เหรอ
ครับต่อมา บีดเอ็กม้าน้ำเงินคมไม่รู้จะคมยังไงแล้วนะใครสายบีดเอ็กนะหน้าเต็มๆเป็นแบบนี้ตัวนี้คุณจะได้ตัวคนมาด้วยแล้วก็เอาชุดเกราะมาใส่เอาขามาใส่กึ่งกึ่งพลาสติกคิดอันเนี้ยหายากสุดๆไปเลย1:20 สเกลปีที่ออกก็ปีบีดเอ็กเลยปี 90 สนนราคา 3,750 ต่อมาเทปเป้ทำออกมาแล้วร่างคนใส่เกราะ1:12 ซีลมาอย่างดี 3,500 สวยๆเลย
อันนี้งานใหม่ปะ
งานใหม่
อ๋อ
งานซื้อลิขสิทธิ์ใหม่ Big Soft อุลตร้าแมนทาโร่เป็นท่าเปิดตัวของเขาท่านี้
อ่าท่านี้เขากำลังทำอะไร
กำลังจะล่อสัตว์ประหลาดแล้ว อันนี้เป็นรุ่น DX นะครับ ใหม่ในถุงนะ ของบันเพรสโต บันเพรสโตโลโก้เก่า สติ๊กเกอร์อุลตร้าแมนฟรอย 1,350 บาท
อันนี้ก็สเกลสวยเล่นสนุก
สวย สวย ไม่แพงด้วย
ตั้งได้เลยอ่ะ
ใช่ที่บ้านผมมีอย่างเงี้ยเต็มเลย วิดีโออุลตร้าแมนพาวเวอร์เป็นตอนที่เจอบาตันน่ะ สมัยก่อนนะ 5,800 เยน
โอ้โหเท่าไหร่อ่ะ
เกือบ 2,000 น่ะ <laughs> อันนี้ใหม่ ๆ เลยนะ ขาย 600 สนใจสอยได้
ไป 600
รถเหล็กไรโดรอนของ Kamen Rider Black RX เหล็กๆ ดุนๆ เลย เปิดประตูได้ มีปากแงบๆ มีไรเดอร์ให้ทั้งหมด 3 แบบ 3 สไตล์ RX Robo Rider Bio Rider ทั้งล่างยืนและล่างนั่ง
เพื่อเอามาเล่นกับรถใช่ไหมนั่ง
ครับ สวยๆ อย่างนี้ควรสะสมนะ 4,900 บาท
ขอดูข้างในได้ไหมอะ
ขอดูข้างในได้ คู่มือขาด Bio Rider นั่งตัวเดียวที่เหลือครบ
ใหม่กริป
เหล็กๆ หนักๆ เลยนะ สมัยก่อนนะ ปีอะไรรู้ป่ะ
ปีอะไร
1989
โอ้โห
36 ปีได้สภาพนี้
36 ปี เออ
4,900 Road Setter สุดเท่ของ Kamen Rider Black นอกจาก Battle Hopper สีเขียวสุดเท่ของผมแล้ว Road Setter คันนี้ก็คืออีกหนึ่งในดวงใจของผม เพราะว่าเวลาเขาขับไปเจอผู้ร้ายใช่ไหม ถ้าเขาจะใช้ท่าไม้ตายมันจะมีกันชนจากด้านหลังสไลด์ขึ้นมาครอบข้างบน แล้วก็ขับพุ่งชนด้วยความเร็วสูง
อ๋อชนเลย
ชนเลย คู่มือสติกเกอร์ยังไม่เคยแปะ 36 ปีอยู่ในนี้ ขาวโบ๊ะครบครบกันชนใสขาวไรเดอร์แบ็กดำปี 8,500 ต้องสะสมแล้วนะ อย่างดีคัดมาให้แล้วอย่างสวย มีตำหนิตรงนี้ที่ถ้าจะเอาตำหนินะ ตรงนี้แตก
ตัวนิดนึง
นิดนึง
กล่อง
แล้วก็ฝั่งนี้ซิดข้างในแม่งขาวโบ๊ะเลยนะคุณ
ใช่
ว่องไทเกอร์ หุ่นเสือขาวจากไดเรนเจอร์ บางคนบอกทั่วไปเคยเห็นที่ไหนก็มีรุ่นนี้วิ่งได้ ตุกกักตุกกักเลยนี่ วิ่งได้เหมือนซอยอะ่ะ
อ่า
2,500 คุณเห็นลายหินอ่อนนี่ไหมนี่ ลายเดียวกับ DX เลย
อืม
ใครมี DX แล้วรับเสือขาวไปวิ่งสิครับ
เออ โอ้
Moon Stone มันคือถ้า Black มันจะเป็น King Stone น่ะแต่ไอเนี้ย Shadow Moon ตัวเนี้ยเป็นรุ่น DX โบราณ แต่เอากลับมาทำใหม่ทำสีใหม่นั่นแหละ ให้มันสวยงาม เปลี่ยนกล่องเปลี่ยนอะไร แปลงร่างพร้อมทีวีเหมือนเดิม มีอินฟราเรดเซนเซอร์เพียงคุณเปิด DVD เพลงขึ้นเสียงขึ้น เข็มขัดทำงานคุณแปลงร่างได้เลย
เออ
อันเนี้ยถูกออกแบบมาให้เล่นกับทีวีตอนแปลงร่างในสมัยก่อน อันนี้แถม DVD มาให้ด้วย 3,500 เท่านั้น บอกแมนใครขาดบอกแมนบอกฉันที่ร้านมี
เอ้ยครบยัง
เหลือสีน้ำเงินสีเขียวมาแล้วสีชมพูมาแล้วเกราะก็จะเป็นเหล็กผสมพลาสติกนะครับอันนี้ปี 80 เลย
อุ้ย
เนียบแค่ไหนสติกเกอร์ยังไม่ได้แกะกระดาษที่เอาไว้ยิงก็ยังอยู่แผงกระสุน มี แลแล้วแลอีกเท้าเป็นเหล็กนะครับป้อมปืนเบลเลอร์เทอร์ย้อนกลับไปเมื่อผมสักป .3 ป .2 เนี่ยผมมีโอกาสได้ครอบครองนะครับ
แม่พี่ซื้อบอกแมนให้เหรอ
ป้าซื้อให้
ในฐานะอะไรอ่ะ
วันเกิด
อ๋อ
แล้วก็ไปคุยกับป้าตอนโตเนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมาเนี้ย
ว่า
ป้าบอกไม่เคยซื้อมั่วแล้วจินตนาการ
อ้าว
ป้าลืมป้าก็แก่แล้วเด็กชายพงศกรในวัยนั้นน่ะต้องเลือกระหว่างเขียวน้ำเงินชมพูไอตัวเขียวเนี่ยปืนมันใหญ่สุดชอบปืนใหญ่ๆก็เลยเอาสีเขียวมา
ป้าจำไม่ได้ อ๋อ ตัวนี้เลยเหรอ
ครับผมป .3 นี่ปี 30น่ะตอนนี้ข้ามกาลเวลามาตัวนี้ 6,000
โอ้โห
สิ่งที่หายากที่สุดของบอกแมนคืออะไรรู้ไหม
เออ
รถคันยาวๆว่าหายากแล้วรถถังอ่ะผมยังไม่เคยเห็นของจริงเลยในชีวิตเนี้ย
อืม
มีรถถังด้วยมอเตอร์ไซค์กลางปีกเป็นเครื่องบินและเอาบอกแมนทั้ง3คนขี่
โอ้โห ต้องเอาเร็ว
ส่วนผู้ร้ายยืนตัวเปล่าๆพี่หาไม่ได้เบสถ้าพี่หาได้พี่เอามาอยู่แล้ว
รอดูรอติดตามเทปดูแล้วกันนะเผื่อ
ครับ แต่บอกแมนอ่ะไม่ใช่เราไม่เคยเอาเข้ามานะช่วงเปิดร้านใหม่ๆพี่เอาเข้ามาครบเลยถ้าท่านผู้ชมได้ดูคลิปนี้นะขออภัยล่วงหน้าเลยนะของบางชิ้นอาจจะไปแล้วเพราะว่าถ่ายเสร็จเรายกเข้าร้านเลยแต่ก่อนยกเข้าร้านเราถ่ายรูปอัปเดตก่อนหน้าเพจนะครับขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะมีต่ออีกตึม เซนเซย่าคลอตมิดเป็นรุ่นหมวกภาคอนิเมะผมชอบเซนเซย่าที่มีหมวกผมไม่ค่อยชอบเซนเซย่าที่ใส่มงกุฎหมวกม้าเท่มาก นี่ เกราะเหล็กทั้งหมดเลยมีพลาสติกนิดหน่อยแยกเป็น object ได้แยกเป็นม้าเปกาซัสได้ตัวเซย่าก็สวยเลยเท้าเป็นเหล็กหนักๆอักๆเลยกล่องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่ขายแค่ 2,800 เอง
แล้วเกินมาเยอะเลย
อันนี้ของโหดนะคุณอาจจะเห็นว่ามันเป็นชิ้นเล็กๆก็แก๊กก็แก๊กนะเลสึแอนโก2ตัวเนี้ยถ้าคุณจะได้มานะคุณต้องซื้อ box set DVD ของญี่ปุ่นน่ะทุกแผ่นแล้วมันไม่ได้ออกแค่ box set เดียวแม่งออกประมาณ 2-3 บล็อกอ่ะก็ต้องแยกกันเนี่ยผมไปสอยเฉพาะหน้าเค้กมาให้คุณเลยใครเก็บรถเลสสึแอนโกรถแมกนัมรถโซนิกเอาคู่นี้ไปวางเสริมบารมีปี 90 ของคุณได้สูงเลย 3,500 ถ้าคุณซื้อ DVD นะบล็อกไม่ต่ำกว่าหมื่นนะ
โอ้เหรอ
นี่แยกหามาให้ถูกๆเลยนะเป็นซีนที่กำลังวิ่งตามรถนะ
อ่า
ผมซีเรียสเลยนะมี headphone แล้วคุณไปวางข้างแมกนัมโอ้โหตาย
มันเป็นชุดแข่งด้วยใช่ไหมเออเออ
ขอดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
3,500
มันไปอยู่ตรงไหนมาทำไมไม่เห็นเลย
ไม่ได้มีบ่อยๆ
นั่งฟังคนเมืองทำงานทำไมกูเสียงดังเลยวะ
แต่เรื่องจริงอ่ะอันนี้ box set ก็อดซิลล่ามอทราเมกาก็อดซิลล่าและยานอยู่ในนี้แล้วคุณจะได้มอทราถึง2ตัวร่างหนอนมอทราร่างผีเสื้ออีก1ตัวงานเก่าสวยๆอย่างเงี้ยเป็นของสะสมไปแล้วนะเซตเนี้ยอยู่ในพิพิธภัณฑ์เรียบร้อยแล้ว
อ๋อเหรอ
พิพิธภัณฑ์บันไดเคยเห็นอยู่
โอ้
แต่ 2,700 หามาให้แล้ว
เฮ้ยทำไมมันสภาพมันกิฟขนาดนี้มันปีเก่าวะพี่
คือผมต้องเลือกของผมอยากเลือกของที่จบให้สำหรับท่านผู้ชมในราคาที่ท่านผู้ชมก็จบได้เหมือนกัน
ปีเก่าปะ
2,300
อ่ะก็เก่าอยู่นะ
ก็คือ22ปีที่แล้วอะไรที่มันเป็น box set อย่างเงี้ยมันเท่แล้วมันคุ้มสำหรับพ่อแม่ที่จะตัดสินใจซื้อก็อดซิลล่าให้ลูกสักหนึ่งชิ้นดูมอทรานี่ขนๆเลยปั้นมาละเอียดนะไม่ใช่แบนๆนะ มอทราปี 1992 คุณเห็นตรงหลังไหมเนี่ยตรงหลังตรงตูดยิงกำมะหยี่มาให้ขนลุยๆสมจริงสุดๆปีกซ้อน layer 2ชั้น layer หนึ่งเป็นลายอีก layer หนึ่งเป็น part ใสพร้อมกระดูกของปีกงานแบบดีจัดอะดีจัดๆอะคุณจะเห็นว่ามอทรา scene นี้นะครับนี่ดูมุมนี้โดนก็อดซิลล่าเหยียบ
โอ้โห น่าสงสาร
ใช่ 3,900 บาทเอาไปเลี้ยงเลยข้างนอกตรงเนี้ยบุด้วยฟองน้ำ die-cut เป็นทรงมอทราเลย
ก็ดูตั้งใจทำนะเนี้ยค่ายอะไรอ่ะ
บันได
อ้าวบันได
คาเมนไรเดอร์ limited box ในเนี้ยจะมีโปสเตอร์ figure การ์ดอีกหลายร้อยใบ art print ต้นฉบับอีกเป็นปึกมีหนังสือให้อีกเซตเนี้ยสำหรับคอคาเมนไรเดอร์นะคุ้มอันเนี้ยเคยขายไปแล้วบล็อกหนึ่งแล้วก็ฟลุกมากเจอคนขายใครอยากได้ที่เคยทักมานะแล้วเราบอกของไม่มีแล้วอ่ะผมหามาให้แล้วนะอีกบล็อกหนึ่งอันนี้ 9,000 บาทมากันครึ่งทางแล้วนะใครอยากได้อะไรนะดู QR code ตรงนี้นี่
เออ
แคปแล้วก็ส่งมาใน QR code @JAB Toy Shop สั่งได้เลยยังไม่พอใครอยากเป็นไรเดอร์เบดฉันฝันมานานแล้วฉันดูมาตั้งแต่เด็กฉันโตมากับไรเดอร์เบลด CSM Kamen Rider Blade มีทั้งที่ใส่ไพ่ดาบแล้วก็ที่ลูดอลังการงานสร้างพร้อมเข็มขัดครบที่สุดของไรเดอร์เบดคือบล็อกใหญ่บล็อกนี้มีไพ่อีกปึกหนึ่งคุณจะแปลงร่างอะไรคุณเต็มที่เลยอันนี้ข้างหลังคือเบดคิงฟอร์มครบทุกอย่างที่คุณสามารถแปลงร่างเป็นเบดได้ 12,500 ครับไรเดอร์เบดเนี่ยคุณเห็นตรงนี้ไหมตรงเนี้ยหนาๆตรงเนี้ยใสๆเนี่ยมันคลี่แกะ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 มาเป็นวงกลมคุณเอาไพ่ยัดไปได้ตึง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 ได้เลย
ของจริงก็ขี้ได้เหรอ
ครับผม
โอ้โหยังโหด
มีเสียงมีไฟของดีต่อมา DX หุ่นผู้ร้ายจากทกคิวเจอร์ขบวนการรถไฟกรุณาอย่าเลยเส้นสีเหลืองครับนี่เวลาแปลงร่างเสร็จเขาจะพูดอย่างนี้แต่หุ่นผู้ร้ายแม่งหายากมากตอนนี้นะแล้วดีไซน์หุ่นผู้ร้ายอ่ะสำหรับผมนะส่วนตัวนะดีไซน์ดีกว่าหุ่นพระเอกเยอะเลย แล้วมันกลายเป็นของ rare ไปแล้วอะนี่คือด้านหน้ากล่องนะครับนี่คือด้านหลังกล่องนะครับหุ่นตัวนี้ไม่ใช่หุ่นยืนเฉยๆนะมันสามารถถอดแขนถอดขากลายเป็นรถไฟผีได้อีกต่อกันยาวๆเลยรถไฟปีศาจสนนราคา 6,500 อันนี้ monster สำหรับเกราะเหล็กรอบที่แล้วเอาเกราะเหล็กมามีคนตอนเด็กๆขาดสอยไปเต็มเลยแล้วไปดูย้อนมีคนบอกว่าไม่ทันด้วยใช่ไหมเดี๋ยวผมหามาให้นะคุณสำหรับคุณเลยนะไม่ต้องเสียใจผมจะหาโอจามาให้คุณให้ได้ตัวนี้คุณจะได้แรดกวางปลากระเบน3กล่องเลยสำหรับยืนข้างๆเกราะเหล็กครับผม monster ล้วนๆที่สำคัญมันมีน้ำหนักนะผมมันไม่แน่ใจว่ามันมีส่วนประกอบของเหล็กไหมนะแต่เดาเอาว่าน่าจะมีว่ะแต่เราขายแค่ 2,500 เอง
ขอดูข้างหลังหน่อยได้ปะ
นี่
อ๋อ นี่ที่พี่บอกว่าจะได้ครบสามตัวนี้เลย
ครับ
อ๋อ นี่ ST อ่ะเนี่ย
ครับเขาเรียกซีรีส์เกราะเหล็กไรเดอร์ทุกคนจะถอดเกราะได้เหมือนเซนเซย่าวัสดุเป็นเหล็กลงสีสวยสัดส่วน feel เซนเซย่าเป็นรุ่นพัฒนาระหว่างงานเก่าและเกราะเหล็กอยู่ตรงกลางและค่อยๆไปเป็น R&M และ R&M เนี่ยค่อยๆพัฒนากลายเป็น SHF และ SHF มันเริ่มแตกลายออกมากลายเป็น Fix Rise Master Grade อะไรอย่างเงี้ยประวัติศาสตร์ก็คือช่วงวัยรุ่นของชีวิตคุณ
โอ้โห
ต่อมาอันเนี้ยก็ดีใจที่ได้มาเหมือนกันดาบของหุ่น Time Robo แต่ผมจำไม่ได้ว่ามันมีซีนที่ Time Red อ่ะมันถือดาบนี้ด้วยหรือเปล่านะหรือมันถือโฆษณาอันนี้ไม่แน่ใจจริงๆแต่ดาบกลางหุบได้เหมือนในภาพยนตร์มีเสียงมีไฟและลูกเล่นที่เขากางหุบได้คือเป็นเข็มนาฬิกาในเรื่องอ่ะมันเป็น Time Ranger มาจากอนาคตฉะนั้นเขาจะอิงกิมมิคของเข็มนาฬิกาเวลาใช้ท่าไม้ตายเนี่ยเข็มมันจะแบบแต้ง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 กลางออกมาอย่างนี้
โอ้
ใหม่ๆสวยๆเลย 3,500 บาทครับผมอันนี้ปี 2000 ผมจำได้ดีปี 2000 คือปีที่มนุษย์ตื่นความล้ำยุคนิดๆแต่ก็มีความโบราณหน่อยๆเนี่ยปี
อ่าอ่าอ่า
2000 25 ปีแล้วนะดาบเล่มนี้คาคูแลนจานินจานินจา DX มูตะกิโชกุนสภาพพอไหวกล่องโอเคแต่มีซีลบล็อกมาจากญี่ปุ่นนิดนึงนะครับขาดอาวุธเล็กอาวุธเล็กคืออาวุธของหุ่นนินจาตัวเล็กๆอ่ะ Windows พอไหวแล้วกัน
อ๋ออ๋อ
นี่มันมีแตกๆมาแต่มี Windows Box ให้คุณดูสภาพก่อนสีขาวยังขาวอยู่นะสีแดงโอเคหมวกพอไหวน้ำเงินโอเคเหลืองโอเค ดำโอเคดาบโครเมียมยังเงาสวยงามสิ่งที่หายไปคืออาวุธเล็กๆของไอ้พวกเนี้ยกับคู่มือ
แต่ตัวหลักครบนะ
ตัวหลักครบตัวหลักครบสนนราคา 8,000 บาท CS ว้าย
อะไรอ่ะ
ลื่นลื่นลื่น
โอ้ลุกเลย ใจแว่วเลย
ว้ายว้ายว้าย
คุณเจนี่ลงเลยมันเนี่ย
ได้อะลงไปให้เขารู้ว่ากูลำบาก ต่อมา CSM Kamen Rider Agito หลายๆคนถามหาผมเอามาให้แล้วนะใครอยากเป็นอากิโตะเชิญครับ1กล่องนี้ได้ถึง2เลยนะมันจะมีหัวเข็มขัดมาครอบคุณจะเป็นอากิโตะ Shining Form กับ Burning Form ได้ยังไม่พอเข็มขัดหลักของอากิโตะก็จะเป็นสีแดงสีน้ำเงินได้เปิด Trinity เปิดร่างดาบเปิดร่างกระบองได้หมดพร้อมเสียงพร้อมไฟไซส์ใหญ่เหมาะสำหรับคุณด้านหลังใส่ artwork อากิโตะมาให้ด้วยไอภาพเนี้ยดูในหนังเห็นไม่ชัดนะอันนี้พิมพ์มาให้ชัดๆเลยใครอยากใส่ CSM ขับมอเตอร์ไซค์ผ่าสายฝนซื้อซะ Slave One ของ Boba Fett ไม่ใช่ Hasbro Kenner เก่ากันเยอะในนี้มียาน Slave One มี Boba Fett มี Stormtrooper และกำลังแบก Carbonite ของ Han Solo ใครได้บล็อกนี้ไปยินดีด้วยนะ ว้าว ไม่เคยถูกแกะมาเลยบ้างเนี่ยชีวิตเนี้ยกระจกปีก Carbonite อยู่นี่หมดแล้วคู่มือที่สำคัญคุณจะได้การ์ด Star Wars ด้วยนะ
จาน
นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นี่
โอ้
แต่ figure คุณต้องไปหามาเองนะมันคือ 3.75 นิ้วอะ figure ทั่วไปยานอยู่ใน seal อยู่เลยสภาพใหม่ไม่แกะสติกเกอร์ไม่แปะยังไม่ถูก DNA ชายไทยคนไหนเลยผมก็ใส่ถุงมือ 2,800
พี่โฆษณาซะเยอะเลย
เอาไปเลี้ยง อ่ะเห็นคำนี้ไหม
Limited Edition
บล็อกใหญ่ soft 7 นิ้วของ Kamen Rider The Next V1 V2 V3
อืม
ท่า pose ในหนังเลยใครชอบดีไซน์ใครชอบฉากแอคชั่นของภาคนี้ควรมี Limited Edition บล็อกนี้ไว้บูชาด้านหลังประกอบไปด้วย
โอ้เรียงกันที่
ภาพในหนังนี่ V3 V2 V1 นี่ยืนกันเท่ๆอย่างนี้เลยผมบอกเลยนะผมนี่ใจสั่นอยู่นะ
สเกลเท่าไหร่เนี่ย
7 นิ้วร้านเรามีบล็อกแยกด้วยนะ
คลิปที่แล้ว
บล็อกเล็กๆนะอันนี้บล็อกรวมนะ 3,500 ตกตัวละ1,100 1,100 นิดๆ
สวยด้วย
1,100 นิดๆ
โอ้โหนี่วัตถุโบราณ
ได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 นะมังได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 นะมังบัตหุ่นไดนาโลโบมาครึ่งตัวนะพร้อมคันบังคับสิ่งที่คุณจะต้องเล่นคือขับหุ่นตัวนี้ยิงบนจอนี้มีเสียงมีไฟสร้างความบันเทิงให้เด็กยุค
อ๋อเหรอ
80 มาแล้วทั่วญี่ปุ่นปีนี้ปี 2025 หามาให้คุณได้เล่นกันแล้วนะไดนาแมนนี่ต้น 80 นะ
เออตอนเด็กพี่โจเคยเห็นไหม
เคย
เหรอ
ที่ลพบุรีมันจะมีร้านอยู่ที่ตลาดข้างๆธนาคารและข้างๆธนาคารจะมีร้านดอกไม้แล้วมันจะมีร้านของเล่นไฮโซเนี่ยไอเนี่ยเต็มร้านเลยเด็กชายพงศกรในวัยนั้นน่ะ
โอ้โหฉี่แตก
ได้เดินเข้าไปแค่กระเบื้อง2แผ่นแล้วก็เดินออก
เพราะ
มันแพงแน่ๆไม่มีตังค์ซื้อเคยอุดหนุนร้านนั้นแค่ครั้งเดียวจำได้คือปวดฟันจะถอนฟันแล้วกลัวมากแม่ก็เลยพาเข้าร้านเนี้ยพอรู้ว่าลูกชอบแล้วก็ไปซื้อหุ่นยนต์อะไรไม่รู้ที่แปลงร่างเป็นรถได้ไม่ใช่ Transformer เป็นหุ่น Brave ปรากฏว่าถอนฟันเสร็จไม่กลัวแล้วไงได้ของเล่นแล้วแกะมาแม่งหุ่นต้องซื้ออีก5กล่องกว่า ได้ขามาข้าง
โอ้
แต่ตอนนั้น800นะค่าทำฟัน 1,200 จำได้เลยไอ้เรื่องพวกเนี้ย
ไอ้ยายังมีหุ่นอยู่เลยจ้า
Figure ไดนาแมนสีแดงอยู่ตรงนี้สติกเกอร์ยังไม่เคยแปะฐานทัพสุดสวยอยู่ตรงนี้คันโยกเอาไดนาแมนมานั่งตรงนี้นี่ เห็นที่นั่งไหม
อ่า
จะบอกว่ากล่องเนี้ยเคยเห็นนอกแพ็คสภาพซิดๆพังๆก็ขายกันแพงอยู่แต่ผมไม่เคยเห็นไดนาแมนท่านั่งมาอยู่ตรงนี้เลยนี่คุณดูหน้าก่อนคุณดูหน้าก่อน
เออขอดูหน้าหน่อยดิ
นี่
อู้
คุณดูหน้าก่อนสวยมากสวยมากและไดนาแมนเนี่ยเป็นอะไรที่ผมผูกพันอยู่เพราะว่าลพบุรีวิดีโอมันมาลงเยอะ
อ่า อ๋อดูบ่อย
ใช่ใช่
พูดมากเท่าไหร่
6,000 เองซื้อไปเถอะคุ้มอันนี้คุ้มจริง
แต่มันสมัยนู้นเลยนะ
ใช่อันเนี้ยคือไฮไลท์ในชีวิตผมเลยนะผมหามันเจอแล้วผมดีใจมากนี่คือฐานทัพของหน่วยแม็กจากอุลตร้าแมนเลโอใครเห็น title ตอนแรกนะยานฐานทัพนี้จะอยู่ในอวกาศนะนี่คือฐานทัพของอุลตร้าแมนเลโอนะครบอยู่ตรงนี้แล้วนะร้องเพลงเลโอก่อนไม่งั้นไม่เปิด
เลโอเลโอโอเคเกเกเลโอ
ถูกต้องนะครับอันนี้ชิ้นส่วนของยาน
โอ้
อันนี้ยาน
มันเหมือนที่เขาทำ title เลยเนาะ
นี่ดูนี่
ใช่ป่ะเออ
นี่ใช่ อันนี้ยานเล็ก
อันนี้อันเล็กอ่ะ
อันนี้กระสุนขาตั้งเป็นเหล็กมีอย่างเงี้ย3อันอีโออีอา อาจิโยโตอีอาจิโยโตอี อยากได้เองเลยอันเนี้ย
เนอะเนอะเนอะ
เท่าไหร่วะเนี่ย20,000 บาทมาเอาไปเลย
โอ้
อันนี้แหละจริงยากจริง
ถ้าได้นี่น่าจะแขวนไว้เนอะให้มันลอยๆอ่ะ
อะไรก็ได้รักษาต่อที
เออ
หมวกสตาร์ลอร์ดสเกล1:1 ใส่ได้จริงมี detail ยันข้างในเลยดู detail ตรงเนี้ยข้างหลังเนี่ยมี detail ตาเปิดไฟได้มีเสียงมีไฟที่สำคัญคือบรรจุลำโพงบลูทูธอยู่ในนี้คุณสามารถใส่หมวกสตาร์ลอร์ดฟังเพลงสตาร์ลอร์ด
Awesome Mix Volume 1 นี้
และยืนเต้นได้เลยในราคา 4,500 บาทช่วงหนังมาใหม่ๆอ่ะอยู่ 6,500 มั้ง
โอ้จำได้แพงแพง
6,500 5,500 อะไรอย่างเงี้ยอันนี้เอาไป 4,500 พอ Memorial Edition ที่แปลงร่างของไดเรนเจอร์และคีบะเรนเจอร์1กล่องแปลงร่างได้2ตัวคุ้มๆไปเลยไดเรนเจอร์ได้ทุกสีคีบะเรนเจอร์อีก1เปลี่ยนเกาะเปลี่ยนอะไรได้อันนี้สุดคุ้มเลยนะสเกล1:1สำหรับผู้ใหญ่เป็น prop สะสมได้เลยนะครับในราคา 6,500 บาทครับ SIC ที่สวยที่สุดสำหรับผมซื้อมาขายไปยามหิวข้าวไม่ต่ำกว่า 5 ครั้งคิไคเดอร์ Double Machine เป็นคิไคเดอร์01 ชอบมากๆคุณดูก่อนมีคิไคเดอร์พร้อม Side Machine Side Machine แกะ part ใสๆออกมาเห็นเครื่องยนต์ยุบยับเต็มไปหมดทำสีละเอียดทุกชิ้นผมไม่รู้จะทำสีตรงไหนเพิ่มเลยเป็นงานที่ผมรักมากและที่สำคัญคิไคเดอร์มีหุ่นรูปปั้นที่สามารถเอาคิไคเดอร์ไปยัดไว้ข้างในและกำลังทำท่าแตกออกเป็นคิไคเดอร์ออกมาอีกอาจารย์ไทคายะให้สัมภาษณ์ว่างานเนี้ยเป็นงานต้นแบบที่อาจารย์มีความสุขที่สุดขอโทษด้วยที่ทำให้ราคาแพง เพราะว่าอาจารย์ปั้นอยู่ๆก็ปั้นเพิ่มขึ้นมา ปั้นนอกโจทย์และทางบริษัทบันไดในแบรนด์ของ SIC ตอนนั้นชอบมากก็เลยผลิตออกมาครับ
อืม
แพงของอาจารย์น่ะมันเป็นงาน mass ใช่ไหมเราขายแค่ 2,850 บาท part ใสสี metallic อะไรสวยหมด ใครซื้อ SIC แกะเช็คกับเราเลย เช็ด JAB Premium Grease เช็ด JAB Made Eraser ล้างคราบเหนียวคราบอะไรได้หมดเลย part ใสเงาเงาสวยๆเลย จัดไปซะ อ่ะ อันนี้ DS Jet Garuda รวมร่างกับ Jet e c a r o s แต่ของไม่ครบนะ ใครอยากได้เอาไปโชว์เฉยๆนะ อันนี้สภาพพอไหวนะ ถ้าโชคดีผมหาปีกได้ก็จะหามาเสริมให้ ปีกหายเนี่ย ก็เลยขายถูกๆไปเลย 4,000 บาทพอ ซูปาวันคาเมเดอร์ซุปเปอร์วัน Real Action Hero สวยยันกล่อง สวยยันกล่องยังไง อย่าเพิ่งดูก่อนนี่
อ๋อไม่ต้องดูข้างในเออ
ไม่รู้ทำทำไม มองก็เห็นยาก นี่มี Windows Box
โอ
พ้ร้อมถุงมือครบทุกคู่อยู่ในนี้
อันนี้พี่เช็คยังของครบ
ครบสวยเลย ไม่มีหนังผ้าล้วนตัวนี้สบายใจได้
เอาสบาย
ใครอยากรับเลี้ยงนะครับ 6,700 บาท ดูมือ ดูมือ มือให้เยอะให้เยอะเกินความจำเป็น สวย Real Action Hero โจโจ้ในวงการถือว่าหายากราคาแพง มีก็ซื้อเถอะ ส่วนใหญ่นะ ชุดผ้าล็อตเนี้ย ถ้าชื้นลาแดก แต่อันเนี้ยเช็คแล้วสวยงาม อันนี้ขายเหมา 5 กล่อง ใครที่เป็นร้านค้าซื้อไประเบิดขายได้นะ โจทาโร่พร้อมอิกกี้
โอ้ยได้หมาด้วยอีขี้หมา
ใช่ แล้วที่สำคัญคือโจโจ้เนี่ย ไม่ใช่ body ของ Real Action Hero ปกติ เป็นการสร้าง body ขึ้นมาใหม่เพื่อให้เข้ากับสัดส่วนของโจโจ้ ขายาว สูงโปร่ง อกใหญ่ ไหล่มีกล้าม แขนรีบๆ คอเอียงเอียงๆ สามารถเซตท่าได้ตามอาจารย์ที่ออกแบบโจโจ้ได้เลยครับ
พอเข้าใจแล้วว่าทำไมถึงแพงเพราะบล็อกมันต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลย
นี่คุณดูข้างหลังนี่
เออโอ้ยยืนอย่างนี้ได้เลย
นี่ ใช่ ใครซื้อไปนะ ขยับดีๆนะ
ทำไมอ๋อ
Real Action Hero มันจะมีการขยับของมันอยู่ คลำขยับให้ถูกทาง ขยับผิดทางหักอีกเสียดายของ 5 กล่อง 47,500 นะ
ค่ะ
อันนี้รุ่นหลานโจโจ้เหมือนกัน เปิดจะเป็นอย่างนี้นี่ มีหน้ายิงฟัน หน้ายิ้ม มีกระเป๋านักเรียน พร้อมบวกสุดๆ มือไล่เฉดมาอย่างดี เสื้อม่วงนักเรียนสวยงาม มีหวีให้ด้วยนะ
มีหวีด้วยเหรอ
นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ ต่อมาดีโอคู่ปรับของโจทาโร่โจสตาร์เปิดมาเป็นแบบนี้พามเหลืองอ๋อยไม่ขึ้นลา ตัวนี้ stand เป็นหยุดเวลานะ มีมีดมาให้เหมือนในหนังเลย เขาชอบหยุดเวลาแล้วปามีดใส่ พอเวลาหายปุ๊บมีดแทงเลย
อ้าวเหรออ๋อ
เติบเสื้อเหลืองออกได้เป็นเสื้อดำใส่เสื้อเหลืองก็ได้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ต่อมา
ตัวใหญ่สัตว์
อันนี้ภาคใหม่ๆละนี่ตัวนี้ขาดหน้าปกติตอนนี้มีแต่หน้าใช้ stand นะ เสื้อผ้าสวยงาม fashionista สุดๆไปเลย แล้วก็มีแผ่น CD-ROM ให้ด้วย แล้วก็มีแมงเลยนะมีแมงด้านหลังเป็นแบบนี้ ต่อมาตัวนี้อยู่ในภาค 5 ขาดหน้าหุบปากแต่มีหน้าอ้าปากแสดงอารมณ์มาให้ อันนี้ก็เฟี้ยวอยู่สวยงาม เสื้อผ้าเข้ารูปเข้าทรง คลิปทำอย่างดี อุปกรณ์จุกจิกครบขาดแค่หน้าหุบปาก นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้ ดีไซน์กล่องเป็นเอกลักษณ์ unique สุดๆ ใครยังไม่เคยมีนะสอยซะของดี ต่อมา สิ่งที่ผมอยาก present ที่สุดในวันนี้ ผมรักซีรีส์นี้มาก นี่คือเซนเซย่าชื่อซีรีส์ว่าคลอตคลาวเป็นชุดเกราะคอสมิธเซนเซย่าซีรีส์คลอตคาวที่เป็นเซนเซย่าสูงถึง 30 เซนหรือสเกล1:6 ชุดเกราะเป็นเหล็กผสมพลาสติก แต่จะมีสัดส่วนของเหล็กไม่เยอะเท่าคลอตมิดมาพร้อมฐานที่ทำเหมือนหินอ่อนและเสาโรมัน นักเรียนสามารถทำชุดคลอตเปกาซัสเสริมดวงราศีธนูได้ อยากโชว์เป็น object ราศีธนู แกะเปลี่ยนโชว์ อยากโชว์เป็นหนุ่มใสวัยราศีธนูเหมือนเราก็เปลี่ยนเป็นเซย่าได้ ยังไม่พอมีหัวของโกเซนราศีธนูให้อีก หัวหุบปากหัวอ้าปากหัวหุบปากหัวอ้าปาก ด้วยความชิ้นส่วนมันเยอะมาก แกะเช็ด JAB Premium Glaze เรียบร้อย เช็คชิ้นส่วนทุกอย่างครบครันคุ้มค่า เดี๋ยวหยิบมาให้ดูแต่แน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 ่เฮ้ยอาจารย์ที่ร้องเพลง
โอเสียแล้ว
เสียแล้ว ขอให้ไปสู่ที่ที่ดีนะครับ ขอบคุณที่ให้ความสุขกับผมนะครับและทุกคนเลยนะครับ
โอ้โหมันเงาวิบวิบวับวับ
คุณเห็นฐานไหมในหินอ่อนเห็นหินอ่อนไหม
โอ้โห
ขยับได้ทุกจุด สวยๆ อย่างนี้ 7,500 บาท เอาไปเลี้ยงดูที่บ้านได้เลย add ไลน์ตาม QR code นี้เลยนะครับ ฝากด้วยนะครับ พวกเรา JAB Studio นะ ติดตามกันได้ที่ YouTube Facebook TikTok IG Search JAB Studio ขึ้นหมดเลย ฝากร้าน JAB Toy Shop นะ เปิดศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์6โมงเย็นถึง4ทุ่ม ร้านของเล่นยามดึกแถวเหม่งจ๋ายนึกถึงเรานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ